สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย RESdevCH Channel มากับมือถือ Samsung Galaxy M51 อีกแล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU นะครับ Snapdragon 730 นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี G นะฮะ ถ้าตัวอินเดียนะครับจะเป็น 730G นั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้มาพร้อมกับ RAM ขนาด 8 GB และก็ ROM ขนาด 128 GB แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ขนาด 7,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งเยอะที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเราจะเล่นเกมกันด้วยแบตเตอรี่ 21% นะครับกับเกม ROV นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะกินแบตขนาดไหนนะครับ โดยการตั้งค่าของเราในวันนี้นะครับสำหรับเกม ROV นะฮะ การตั้งค่าทั่วไปนะครับ เราจะเปิดเค้าโครงนะครับผม เปิดโหมด frame rate สูง เปิดภาพ HD นะครับได้สูงมากนะฮะ แล้วก็การแสดงผลนะครับ จะได้แค่สูงนะครับ จะปรับสูงมากไม่ได้นั่นเองนะฮะ Particle เป็นสูงนะครับ ก็คือปรับสุดหมดแล้วนะครับ เท่าที่ตัว Samsung Galaxy M51 ตัวนี้นะครับ จะทำได้นะครับกับตัวชิปเซ็ต Snapdragon 730 นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองทดสอบกันดีกว่านะครับ เสียงลำโพงก็จะดีนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นี่ ก็บังเสียงง่ายอยู่พอสมควรนะฮะ โอเค เราจะเล่นแบบธรรมดาดูแล้วกันนะครับ มาดูกันซิว่าแบตเตอรี่จะหมดก่อนไหมนะฮะสำหรับการเล่นเกม 21% นะฮะ ของ 7,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะฮะ โอเค วันนี้นะครับเราจะไปกับตัวอะไรดีวะไม่ถนัดสักตัวนะฮะเดี๋ยวไป carry แล้วกัน มีคนเล่นเป็นแล้วนะครับ Dark Slayer โอเค Emily แล้วกันนะครับ จัดไป เล่นไม่เป็นอย่าว่ากันนะฮะ แต่ก็เล่นมานานอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ Emily ตัวนี้ก็เปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ ก็คือปั่น เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะได้ที่ 59-60 fps นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเล่นได้แหละนะครับ หลายๆคนอาจจะแบบว่าเห็นว่าทำไมมันมี frame rate ตกไป 59 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่โอเคกับการที่เห็น frame rate ตกนะครับ แนะนำให้ปิดการแสดง frame rate ไปก็ได้นะครับ ก็ผมไม่รู้ว่าสมัยนี้มันจะปิดได้อยู่เปล่านะฮะ เพื่อจะได้ไม่ได้เห็นตัวเลขนะครับ แต่ก็การเล่นทั่วไปมันก็ปกตินั่นเองนะครับ ผมไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะตอนนี้เราโหลดเสร็จก่อนเลยนะครับ ผมต่อ Wi-Fi เล่นนะ อาจจะมี lag ด้วยแหละ รอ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  ตัวนี้นะครับก็ กล้องหน้านะครับ Hold Display ตรงนี้นะครับมันก็ ฝังเข้าไปในตัวเกมด้วยนะครับ โอเค แบบที่แดงแล้วนะฮะแจ้งเตือนว่าเหลือ 20% นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นั่นแน่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ frame rate นะครับเป็น 59-60 นะครับจะไม่ได้นิ่งอยู่ที่ 60 ตอนนี้บอกเลยครับว่าลื่นตามากๆนะครับ มันกลับมามันจะ ดันงัดผมแน่เลย หาสิวะ
My burden is my strength.
แต่ตรงนี้นะครับกล้องที่ถ่ายภาพอยู่นะครับมันก็จะจับได้ผมตั้งไว้ที่ 30 fps นะครับก็อาจจะไม่ได้เห็นความสามารถของ 60 fps ในเกมนะครับแต่ก็ดู frame rate เอาละกันนะฮะ ผมจะปรับลดแสงสักหน่อย โอเค จริงๆนะฮะตัวเกมลื่นมากครับให้ดูจาก frame rate เป็นหลักนะครับเพราะว่าผมอัดที่ 30 fps นะครับอาจจะไม่เห็นว่ามันแบบมันนวลตาขนาดไหนนะครับ
An enemy has been defeated. I don't know much, but I know how to kill.
An ally has been defeated.
กลัวโดนงัด ลื่นๆนะครับ ลื่นเลย
An enemy has been
ตอนนี้ก็เล่นมาได้ประมาณ เกือบ 7 นาทีนะครับ ตอนนี้แบต อยู่ที่ 20% เหมือนเดิม
Both hate and love are weapons in my arsenal.
โอ้อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบเวลามันเป็น 60 fps จังเลย แต่ว่ากล้องมันจะร้อนเร็วไปหน่อย ก็เลย ขออัดแบบ 30 fps ละกันนะครับ
My strength.
เดี๋ยวเราแอบเปิดด้านบนก่อนแล้วกัน เนี่ยถ้าโทรศัพท์มันไม่ร้อนนะ ผมจะอัดแบบ 60 fps ให้ดูแล้ว ชี้มา